สวัสดีครับ วันนี้นะครับได้ลงพื้นที่นะครับที่อำเภอบัวใหญ่ แล้วก็เพื่อไปรับสมัครสมาชิกของพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วก็ไปเจอน้องท่านหนึ่งนะครับ ก็น่าจะทำงานเป็นพนักงานธนาคารนะครับ ธนาคารแห่งหนึ่งที่อำเภอบัวใหญ่ แล้วก็มาสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ก็สมัครเป็นสมาชิกเสียเงินแบบ ปีต่อปีนะครับคือ 100 บาทนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ น้องเขาบอกว่าถ้าเขาได้รับเงินดิจิตอล10,000 บาทเนี่ยเขาจะเอามาบริจาคให้กับพรรคก้าวไกลทั้งหมดเลย ผมก็เลยงงเลยครับ ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะ ถามว่าไอการได้รับเงินดิจิตอล10,000 บาท แล้วจะมาบริจาคให้พรรคก้าวไกลเนี่ย มันสามารถเอาบริจาคได้ด้วยหรือถูกไหมครับ ผมก็เลยบอกว่าน้องโอ้อย่าทำแบบนั้นเลยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าได้เงินมาเนี่ยครับน้องน้องเอามาซื้อสินค้าของพรรคก้าวไกล เช่นเสื้อ หมวก ล่มหรืออะไรแล้วแต่ที่พรรคก้าวไกลกำลังจะออกเป็นสินค้ามาเพื่อหารายได้ ทำกิจกรรมของพรรคเนาะถ้ามาซื้อแบบนั้น ดีกว่านะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจอีกว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยอยากจะถามนะครับถากไปถามผู้รู้นะครับ หรือคณะกรรมการเงินดิจิตอลนะครับ หรือใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ฝั่งเป็นรัฐบาลนะครับ ถามว่าถ้าได้รับเงินดิจิตอลแล้วสามารถที่จะเอามาบริจาคให้กับพรรคก้าวไกลได้ไหม หรือ จะมาซื้อสินค้านะครับของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันจะผิดไหมนะครับ ฝากนะครับ ฝากท่านผู้รู้นะ ช่วยใครรู้ช่วยตอบหน่อยครับ